ครับผมรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้
ผิดจังหวะ
อ๋อ ครับก็สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ GURU PIANO อีกเช่นเคยฮะตอนนี้อยู่กับรุ่นอะไรฮะอยู่กับแบรนด์อะไร
KURZ WEIL ค่ะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากอเมริกาปกติเรารีวิวพวก Yamaha Kawai Roland มาเยอะแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะคราวนี้มาฝั่งอเมริกาบ้าง
ใช่เป็นแบรนด์ทางฝั่งยุโรปเลย
อ่า รุ่น kae หนึ่ง ค่ะ
ครับผม kae หนึ่ง รุ่นนี้นี่คือได้ข่าวเขามาเยอะนะว่าแบบตัวเนี้ยเสียงดีนะรุ่นนี้ก็แบบเป็นที่นิยมมากๆเลยด้วยในในหมู่แบบหมู่นักดนตรีอะนะฮะ
อืมเพราะ KURZ WEIL จริงๆก็เป็นแบรนด์คุณภาพแบรนด์หนึ่งเลยหรือแบบถ้าคนที่เล่นวงเนี่ยจะเห็นเขาใช้คีย์บอร์ด
ใช่
synthesizer ของ KURZ WEIL
อืมครับผม
อ่า แต่ตัวนี้เป็นเปียโนไฟฟ้า
ซึ่ง
portable
อ่าซึ่งตัวนี้ก็มาในรูปแบบตัวราคาประหยัดนะตัวเริ่มต้นเดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างครับผมครับก็ในตอนนี้เนี่ยเราก็เอาตัวเปียโนมาให้ดูแล้วนะมาในรูปแบบของตัวสีเขียวนะครับตรงนี้เป็นสีเขียวนะมองไปให้มันเป็นสีเขียวนะครับ
อ่า สี ขาว
สีขาวอ๋ออ่ะอุ้ย
<laughs> อ่า
<laughs> อ่ะครับผมก็ตัวนี้มันมีกี่สีนะทั้งหมด
ตัวนี้มีสองสีมีสีขาวและสีดำ
อ๋อแค่สีขาวกับสีดำสีเขียวไม่มี
อืมสีขาวก็ดู clean clean สีดำก็แบบรู้สึกว่าสีขาวสวยนะ
ก็ปกติ อ่าตัวนี้เนี่ยก็มีมาพร้อม paddle สามทาง
อืม
จากที่ผมเห็นนะก็ถือว่าโอเคนะตอนนี้ราคาประมาณสักสองหมื่นกลางๆรวมทั้งหมดแล้วอ่าดีนะสีขาวก็ดูดีนะครับสวยมากแต่ก็ต้องระวังเรื่องเปื้อนนิดนึงแล้วกันครับผมสำหรับคนที่อยากได้สีขาวแต่ถามว่าสวยไหมสวยตัดกับตัวลำโพงที่มันเป็นสีออกเทาๆด้วยแล้วก็ตัวคีย์ที่เป็นขาวดำแน่นอนอยู่แล้วส่วนปุ่มฟังก์ชันการกดก็เป็นสีเทาๆ
อันนี้คือรวมทั้งหมดแล้ว
อ่า
เป็นคนเทาๆ
อืมเทาๆนะครับก็ไปดูฟังก์ชันกันครับผม อ่าครับผมก็เรามาดูที่ตัวคีย์กันก่อนนะครับตัวคีย์ตัวนี้มันเป็นคีย์แบบยังไงนะครับ
คือผิวสัมผัสคีย์ขาวเป็นแบบเงาแต่ว่าคีย์ดำเนี่ยเป็นแบบ
ครับ
wooden touch คือแบบเป็นผิวสัมผัสเหมือนไม้เลย
ครับผม อ่าครับ
อ่าแล้วก็ touching เขาเนี่ยเป็น hammer action คือคีย์หนักนะ
เอาไป hammer action
อืมคีย์หนักอยู่
ก็แน่นอนในตัวราคาประมาณนี้อ่าก็มาดูที่ตัวฟังก์ชันด้านบนแล้วกันปุ่มเยอะแยะเลยครับผมอันนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ
อืม อ่ะตรงนี้นอนเป็น volume
ครับผม
อ่าแล้วก็ตรงนี้เรียกว่าคือขอนำเสนอเลยปกติแล้ว
อืม
rate ราคาเดียวกันเนี่ยเขาจะไม่มีที่ปรับ
ครับ
อี คิว มาให้แต่ตัวนี้มี
อ่า
อ่าเป็นแบบได้ทั้งเสียงสูงเสียงต่ำเบสกับ treble นั่นเอง
ครับผมสุดยอด
เนี่ยปรับได้ว่าจะเอาเท่าไหร่ดังเท่าไหร่นั่นเองถ้าเกิดว่าเบสปรับลดลงเสียงก็จะแบบแหลมๆหน่อย
อ่าครับผม
อ่าถ้าปรับสูงขึ้นก็เสียงทุ้มเลย
อืม
อ่าถัดมาตรงนี้
ครับผม
ตรงนี้มีตัวนี้มีบลูทูธเลยนะอ่าบลูทูธมีทั้ง
ก็จะมี
audio และ มิดี้
อ๋อก็คือเปิดเพลงผ่านตัวได้เลย
อืมเชื่อมต่อได้เลย
ด้วย อ๋อ
อ่าแล้วก็มี metronome
ครับ
อ่าพวกปรับ reverb หรือ chorus ก็ได้แล้วก็เอ่อปุ่มฟังก์ชันเรียกว่าใช้เปิดฟังก์ชันต่างๆในเครื่อง
ครับผม ก็คือยังมีฟังก์ชันอยู่ในนี้อีกด้วย
อืมใช่แล้วก็รวมถึง record สามารถอัด
ครับ
มีปุ่มอัดที่เราเล่นได้
อืม
ค่ะสัตว์ตรงนู้นน่ะ ตรงนั้นคือ
ครับฝั่งนี้ก็ถ้าที่ผมเห็นนะก็จะมีเสียงเป็นแบ่งเป็นแบ่งเป็นช่อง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 ไปพอมีเสียงเปียโน E เปียโนออร์แกนอะไรอย่างเงี้ยครับผมขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็การใช้งานทั่วไปประมาณตัวตัวประมาณนี้ก็ฟังก์ชันประมาณนี้
อืม
ครับผมตัวนี้ผสมเสียงได้ไหมนะครับ
ผสมได้แล้วรู้สึกว่าผสมได้มากสุดถึงสามเสียงเลย
ผสมสามเสียงเลย
อืมปกติได้แค่สอง
ครับ
แต่เนี้ยเมื่อกี้อยากลองลองดูเนี่ยได้สามเลย
อ่าครับผม
อ่าแล้วก็มีอะไรนะ ปรับดูโอได้แล้วก็ split ได้เนาะ
ดูโอนี่ก็คือแบบแบ่งเหรอฮะหรือยังไง
อ่าแบ่ง octave อาจจะเป็น octave เดียวกันเหมือนเล่นสองคน
อ๋อ ครับ
อ่าแต่ว่าแทนที่แบบว่าคนนึงแบบเล่นเสียงสูงเป็นคนนึงเสียงต่ำนะอยากได้เป็นเสียงเดียวกันคือแบ่งไปเลย
ก็แบ่งครึ่งไปเลย อ่าก็
เหมือนมีเปียโนสองตัว
ครับก็ถือว่าโอเคสุดยอดก็คือราคาเนี่ยราคาประมาณ
อ่า
สองหมื่น ใช่ไหมกลางๆให้ฟังก์ชันมาครบขนาดนี้นี่คือดีมากแถมอีกอย่างมีบลูทูธด้วยนะเมื่อกี้ผมตกใจมากมีบลูทูธคือ ยังไม่มีใครมีนะที่มันมีบลูทูธก็คือมีเนี่ยตัวนั้นแหละนะที่ให้บลูทูธมาด้วยแล้วก็ให้ อี คิว มาด้วยซึ่งติดมากับตัวเลยปกติถ้าเป็นแบบแบรนด์สูงๆเขาก็จะต้องไปตั้งค่าในตัว
แอป
แอป
อืม
ใช่ซึ่งตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เลย ครับ อ่าหลายคนน่าจะสงสัยตรงที่ผสมเสียงยังไง
อืม
ครับผมผมก็จะลอง
แฮมันเข้าด้วยกัน
อ่าลองดู
ไม่ใช่ละ
โดยกดอ่าโดยตอนแรกเนี่ยเราก็เลือกเปียโนเสียงหลักของเราก่อนก็คงจะเป็นเปียโนแล้วกดไปที่ layer ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีไฟกระพริบขึ้นมา อ่าเสียงไอไฟกระพริบนี่ก็คือเสียงผสมละเสียงสองใช่เอาเสียงไหนก็ว่าไปแล้วก็กด
เสียงสองอ่า อ่านี่ผสมละเปียโนกับออร์แกน
ประมาณนี้ใช่ครับถ้าเราเสียงสามก็กดที่อันนี้อะไรนะฮะ
split
ปิดมุมหนึ่งมันก็จะกระพริบ
มันก็จะกระพริบสอง
ใช่ ก็จะเป็นผสมสามเสียงใช่แต่ถ้าอยู่ๆตัวเรากระพริบนี่เราต้องรีบไปหาหมอนะ เพราะว่าไม่เป็นปกติแล้วอันนี้ ประมาณนี้อันนี้ก็คือการผสมเสียงคร่าวๆนะครับผม
อืม
transpose ใช่ไหมอันนี้ transpose
อ่ามีปุ่ม transpose ใช่
ก็คือกด transpose แล้วแล้วก็ อาจจะกดบวกกดลบด้านขวามือตรงนี้ประมาณนี้นะครับผมส่วน record ก็กดที่ record ได้เลยนะครับแล้วก็เล่น แล้วก็เล่นอ่าแล้วก็กดหยุดกด play ใช้งานง่ายนะถือว่าใช้งานง่ายนะเข้าใจง่ายๆเข้าใจง่ายๆอ่ามาดูช่องต่อด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับตัวนี้ช่องต่อด้านหลังตัวนี้มีอะไรบ้างครับผม
อ่าก่อนอื่นเลยมีอันนี้คืออะแดปเตอร์แล้วก็มีช่อง
ฮะ ครับผม
phone แต่ว่าเขาให้มาแค่ช่องเดียวเป็นแจ็คหัวใหญ่
ครับ อ่า
ถ้าเกิดว่าใช้เป็นหูฟังปกติต้องมี
หัวแปลงใช่ครับ
มาแปลงอ่าหัวแปลงแล้วก็มี line out แล้วก็มีเอ่ออันนี้มันเป็นช่องต่อ paddle
อ่าซึ่ง
อ่า
paddle สามทางของเขาก็จะมีหัวแจ็คมาให้สองอัน
อือฮึ
ก็คือสองช่องที่เป็นสองช่องแจ็คซ้ายสุดอะครับ
อืม
ก็คือเสียบ paddle นะครับ
อ่ามี auxiliary แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี แบบ Type B นั่นเอง
อ่าเอาไว้เชื่อมต่อแบบพวกแอปพลิเคชันภายนอกเชื่อมต่อได้กับภายนอกครับผมแล้วเดี๋ยวต่อไปก็เราลองไปฟังเสียงของเจ้าตัวเปียโนนะครับผมคาซูซุกิอะไรนะครับ เคิร์สเคิร์สวิล
Kurzweil
เคิร์สไวครับผม
kurswil
kae หนึ่ง นะครับว่าเสียงเจ้าตัวนี้เป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผม ครับผมก็ได้ฟังไปแล้วครับสำหรับเสียงของเจ้าเปียโนนะครับ kae หนึ่ง อ่าเจ้าตัวนี้เป็นไงบ้างครับคุณรู้สึกที่ได้ลองเล่นกันไปเมื่อกี้
Touching เขาก็ เรียกว่าอะไรหนักอะโอเคอยู่แล้วก็เสียงเปียโนเขาดีนะ
ก็ถือว่าโอเค อืม
อ่าแล้วที่สนุกคือแบบเวลาผสมเสียงคือเสียงมันก็ยังโอเคแต่แค่ว่ามันอาจจะปรับไม่ได้ที่แบบสมสมมติผสมกันแล้วเสียงมันจะแย่งซีนกันนิดนึง
ครับ
มันไม่สามารถปรับว่าอ่าเสียงหนึ่งดังกว่าเสียงสองอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ถ้าเกิดว่ามีปรับอีควอไลเซอร์ตอนนั้นมาด้วยจะดีมาก
ครับ
อ่าสมมติบางทีเราผสมเนี่ยแล้ว string อ่ะหรือแบบเสียงอื่นมันดังเกินอ่ะอันเนี้ยปรับไม่ได้ละมันก็จะแบบ
อ่าเราควบคุมไม่ได้
อ่าใช่
อ่าแต่ว่าถามว่าราคาประมาณนี้เนี่ยถือว่าคุ้มไหมก็ถือว่าคุ้มนะครับถึงแม้ว่าจะอ่าปรับ
อืม คุ้มคุ้ม
volume ในแยกเสียงไม่ได้ก็เถอะแต่ถือว่าเขาให้มาหมด
อ่าแต่ถือว่าที่เขาให้มาถือว่าโอเคแล้ว
เยอะแล้วครับเยอะแล้วมีบลูทูธด้วยผสมเสียงได้ตั้งเยอะอะไรเงี้ยครับผมเล่นได้สนุกแน่นอนลำโพงก็ขนาดใหญ่พอสมควรแรงขับของวัตต์ก็สูงด้วยเสียงเบสนี่ผมบอกเลยนะว่าดีมากนะ
อ่า อืม
อีคิว
อืม
เบสที่เขาให้มานี่คือแบบดี อย่างนี้เลย
ถ้าอยากได้แบบมันๆน่ะแบบว่าระเบิดหูหน่อยปรับเบสขึ้นเลย
ครับ ครับผม
อ่า
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่ผมจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถซื้อได้หลายสายหลายแบบ
อ่าหลายแบบเลย
อ่าหลายเซตก็คือจะซื้อเป็นตัวเปล่าก็ได้ก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะครับผมหรือจะเป็นตัวพร้อมกับขาก็ได้ทั้งหมดเลยอะครับราคายังไม่เกิน สองหมื่น กลางๆเลยนะฮะ
อืม
ยังไม่ถึง สามหมื่น เลยถือว่าคุ้มมากครับผมตัวนี้
อ่า ใช่
ใช่
ถ้าเกิดว่าซื้อเครื่องเปล่าแล้วถ้าไม่เอาขาเนี่ยจะได้อะไรบ้างอ่าเดี๋ยวเราให้ดูว่าในกล่องเขาจะให้อะไรบ้าง
ครับผม ครับ
ก็จะมี ปึ๊บ อ่านี่เลยมี paddle ทางเดียวมาให้แล้วสีขาวเลยนะปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีที่แบบว่าตัวเครื่องสีขาวแล้ว
ครับผม อ่า
paddle จะเป็นสีขาว
อ่าหนึ่งสองสาม นี่ฮะ
นี่
ดูดีนะ
อ่ะ
<laughs> คือปกติเนี่ย paddle หนึ่งทางของของเปียโนทั่วไปที่เราเห็นเห็นกันนะครับก็จะให้ paddle มาเป็นสีดำ
อืม
แน่นอนว่าไอ้ตัวเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นสีด
แต่ข้อเสียคือมันจะเปื้อนง่ายเพราะว่าแน่นอนเราเหยียบ
ำแน่นอน ใช้เท้าเหยียบอะ
<laughs> ใช่ใช่เพราะงั้นคือถ้าไม่ค่อยไม่ค่อยจะแนะนำสีขาวให้แต่ว่าโอเคก็สวยดี
ครับผม ก็ใส่ถุงเท้าเหยียบมันก็ไม่ไม่ได้ feel อ่าก็ต้องยอมที่จะให้มันเลอะแล้วกันนะครับผมอีกอย่างหนึ่ง
อ่า ใช่อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาในกล่องคืออ่า
ครับ
stand นั่นเองเสียบตรงนี้ได้เลยค่ะ
stand โน้ต ใช่ครับผมซึ่งผมไม่แกะแล้วกันเนาะ
อืม
อ่าคือหน้าตา stand ก็คงน่าจะพอพอรู้กันอยู่สีขาวเหมือนกับตัวเปียโนเลยอ่าประมาณนี้แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยมันมีสีดำด้วย นะครับผมสีดำก็คือสีดำทั้งหมดเลยทั้งขาแต่ถ้าลูกค้าซื้อสีขาวก็จะสีขาวหมดเลยครับผมขาวไปยันประตูหน้าบ้านนะครับขาวหมดเลยใครที่อยากจะลองทดลองตัวนี้ก็สามารถเข้ามาที่ร้านได้
อืม อืม อืม
นะครับผมร้านของเรามีที่นี่นะครับผม
สาขาราชพฤกษ์ค่ะ
สาขาราชพฤกษ์นะครับก็กับที่เว็บไซต์ของเรา pianounited นะครับแล้วก็ add ไลน์สามารถ add ไลน์ของทางร้านคุยกับผมได้เลยนะครับก็เป็น แอท pianounited นะครับแล้วก็เบอร์เดี๋ยวก็จะขึ้นให้
เอานึกนึกนึก <laughs>
เออนึกก่อนผมผมผมลืมแล้วตอนนี้ครับคลิปต่อไปอยากให้เรารีวิวตัวไหนเป็นพิเศษนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้อยากจะดูพวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
อ่า
อ่าจะได้ไม่พลาดค่ะ
ครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ